สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับมาในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมีน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือน8นะคะ ก็ขอให้ระวังในเรื่องเกี่ยวกับ การที่คนจะถูกคนอื่นหาเรื่องหรือ ไปเสียเงินให้กับการ คุยเจรจาหรือปะทะ กับคนรอบข้างได้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ควบคุม ตัวเองให้ดีนะคะ ด้วยเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าตัวคุณน่ะ พลังงานค่อนข้างที่จะอ่อนด้วยนะคะ เพราะว่า ดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนการ เรือนที่2คุณซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับ คุณค่าในตัวคุณเองด้วยนะคะ เดือนนี้ก็จะต้องระวังในเรื่องการเงินที่อาจจะฝืดเคืองด้วยนะคะ ในดาว ที่จะบอกในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ตะวันตกในวันนี้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ คุณสามารถเสียเงินให้คนอื่นได้แล้วก็ได้เงินจากคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน หากคิดที่จะลงทุนอะไรก็ขอให้ใคร่ครวญให้ดีๆนะคะ ศึกษาให้เยอะๆ ปรึกษาผู้รู้ให้มากๆ แล้วตัวคุณจะ สามารถผ่านพ้นปัญหาใน เดือนตุลาคมนี้ไปได้นะคะ เรามาดูกันว่าราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดือนนี้ของชาวราศีมีนมีไพ่ Major Arcana มา 2 ใบคือ 1 Lover 2 The Moon นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ของชาวลัคนาราศีมีนคุณน่ะจะค่อนข้างมีความรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง และรู้สึกว่าตัวเองจะเจอปัญหาที่เหนื่อยหนักมากเลยนะ เพราะว่ามีทั้ง10ไม้และ10ดาบมานะคะ และตัวคุณยังเป็นทั้ง 5ไม้เท้าอีกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะ เดือนนี้คุณจะมีความขัดแย้งในตัวเองอะเยอะ แล้วก็มีความคิดที่ เครียดง่ายจากงานที่เยอะปัญหาที่มากจนคุณรู้สึกได้ว่า โอ๊ย มีปัญหาอะไรมากมายมีอีกไหมเนี่ย ฉันจะไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณต้องระวังอารมณ์ตรงนี้และความเครียดตรงนี้ให้ดีๆนะคะ balance ตัวเองให้มาก แล้วคุณถึงจะ เห็นช่องทางอะไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ การ งานในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมีน เป็นงานที่เกี่ยวกับ การโปรโมทการ ออกสู่สาธารณชน หรือการเชียร์ขายของอย่างเงี้ยจะเป็นงานที่ดีมากนะคะงานที่คุณรัก งานที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วสบายใจคุณทำได้เลยนะแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าอารมณ์ของคุณน่ะบางทีคุณจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะฉันทำได้ดีจริงไหม เอ๊ะทำออกมาจะเป็นยังไงคุณก็ได้แต่คิดคุณก็ได้แต่ฝันแล้วตัวคุณน่ะก็ยังมีความย้อนแย้งในตัวเองเยอะนะคะโปรเจกต์เยอะมากคุณก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำนะขอให้บอกได้เลยว่า เลือกเลยค่ะสร้างทางเลือกเห็นทางเลือกเยอะๆของตัวเองนะเขียนเงื่อนไขออกมาให้เยอะๆนะคะ เขียนความรู้สึกความชอบความอยากความ ต้องการที่คุณอยากได้เนี่ยแล้วคุณจะเห็นอะไรแยกเยอะเขาขอให้คุณน่ะเข้าไปปรึกษาคนอื่นมากๆนะคะอะไรที่รู้สึกว่า ไม่ดีรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวคุณก็ขอให้หันหลังแล้วโยนมันทิ้งไป นะแล้วก็หันไปหาอนาคตหรือสิ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าเอ๊ะมีประโยชน์กับตัวคุณมากกว่า นะพอไพ่ใบนี้ก็มานะเขาก็หันหลังไปแล้วเขาหันมาหาสามเหรียญนะคุณวาดความฝันของคุณให้ชัดเจนคุณจะทำได้ดีมากขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีมีนด้วยความที่คุณเป็นคนที่ อ่อนไหวอ่อนโยนง่ายนะก็เลยทำให้ตัวคุณ ระแวงลังเลได้เยอะนะ แบกรับความรู้สึกทุกข์ของตัวเองความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเองไว้เยอะมากด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วนะคะหาสิ่งที่ทำแล้วตัวเองรู้สึกรื่นเริงบันเทิงใจไปสังสรรค์กับเพื่อนไปชิลเอาท์ไปอะไรก็ ทำได้เลยค่ะเต็มที่นะ คุณจะช่วยทำให้งานของคุณราบรื่นมากขึ้นหากคุณเป็นงานที่ใช้ทักษะฝีมือในการช่วยเหลือคนหรือเป็นงานฉุกเฉิน เรื่องเกี่ยวกับความเป็นและความตายเนี่ยก็ จะทำได้ดีนะคะก็ ต้องมีความสุขกับการทำกับเขาด้วยนะไม่งั้นแล้วคุณ จะมีการทำที่ผิดพลาดได้นะคะ มันจัดสรร ช่วงเวลาว่าวันนี้คุณจะทำอะไรวันไหนคุณจะทำอะไรทำกี่อย่าง และให้เวลาเขาเท่าไหร่และตัวคุณจะผ่านพ้นปัญหาในเรื่องงานไปได้ด้วยดีนะคะพยายามอย่า เรียกว่าอะไรไปรับงานคนอื่นเข้ามานะคะคุณอาจจะถูกโยนงานมาให้ง่ายๆแต่ก็ เอาตัวรอดให้เป็นนะคะทำตัวเอาตัวรอดให้เป็นนะคะแบบ ผู้หญิงคนนี้นะเอ๊ะฉันก็ไม่ต้องทำหมดนี่ฉันก็ทำแค่ส่วนเดียวแล้วฉันก็ทิ้งเอาไว้ นะคะทำในส่วนของคุณที่รับผิดชอบอะให้ดีก่อน เนาะ หากคุณรู้สึกว่างานของคุณตามงานไม่ได้แล้วงานของคุณพลาดไม่ได้แล้วเนี่ยคุณก็ ค่อยแบบ เรียกว่าอะไร คุณต้องทำของคุณให้เสร็จก่อนอะแล้วคุณค่อยไปรับงานคนอื่นเขามานะคะถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาไม่สามารถทำให้คุณได้ใน lead time ที่ต้องการคุณก็ตามเวลาที่จำกัด ไปตามงานเขาบ้างอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะไม่งั้นงานของคุณจะถูกเจ้านาย เข้าใจผิดได้ว่าคุณเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องงานเนาะ ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะคะในเดือนนี้ เรียกได้ว่า อย่า พูดแบบ เถียงกับคนอื่นอะอย่างที่บอกอะค่ะคือดาวอังคารย้ายเข้าไปในเรือน8คนอื่นอะจะ เอาปัญหามาให้คุณด้วยนะดังนั้นแล้วก็คือคุณทำตัวให้น่ารักคุณทำตัวให้สดใสนะคะและ ใช้คำพูดที่ชาญฉลาดของคุณนะอย่าไปรู้สึกวิตกกังวลมากนะคะโยนหินกลับไปให้เขาบ้าง ให้เขาไปคอยแก้ไขปัญหาที่เขาต้องเจอ ทำตัวให้ดูไม่มีพิษมีภัยแล้วคุณจะผ่านพ้นในเดือนตุลาคมนี้ไปได้ด้วยอย่างดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะอ่ะมาดูกันในเรื่องการเงินเดือนนี้การเงินของชาวลัคนาราศีมีน จะบอกว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะคะเพราะว่าคุณน่ะมีภาระรายรับรายจ่ายเนี่ยเยอะมาก อีกอย่างนะเดือนนี้คุณจะค่อนข้างใช้เงินตามใจตัวเองเยอะ ซื้อความสุขมากและแอบทำอะไรลับหลังคนอื่นด้วยนะคะ ก็ ขอให้ คิดทบทวนแบ่งสรรปันส่วนให้ดีนะคะว่าคุณควรที่จะเลือกจับจ่ายใช้สอยอะไรและไม่ควรที่จะซื้ออะไรไม่อย่างนั้นแล้วภาระในเรื่องการเงินเนี่ย จะมีมาหนักหน่วงไม่ได้จากแค่ของตัวเองคนเดียวนะคะจากภาระของคนที่คุณจะต้องดูแลด้วยนะคะไหนจะ แฟนของคุณอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะไปแฟน ของคุณแฟนของคุณมาขอให้คุณช่วยเหลือ ซื้อของอยากได้นู่นอยากได้นี่ขึ้นมานะ คุณก็ตามใจเขาอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ตัวคุณ มีปัญหาในเรื่องการเงินได้พยายามอย่าให้ใครยืมเงินในเดือนนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณจะถูกโกงนะ ใครมาวาดฝันขายฝันหรือลงทุนอะไรว่า ทำแล้วคุณจะได้เงินเยอะทำแล้วคุณจะได้เงินมากกำไรดีเหมือนเห็นข่าวในเดือนนี้ค่ะที่ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ของเด็กม.6 อย่างเงี้ย ให้ระวังให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามตอนนี้มันเริ่มมีการขุดคุ้ยออกมาแล้ว หากคุณคิดจะลงทุนอะไรก็ ศึกษาให้มากๆค่ะ อย่าลงทุนไปหมดเพื่อแล้วอยากได้ เยอะๆคุณจะสูญเสียมันไปนะ เดือนนี้ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะด้วยนะคะการซ่อมแซมสิ่งของในบ้าน ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน เกี่ยวกับระบบน้ำฝนตกอย่างเงี้ยค่ะหลังคารั่วอย่างเงี้ยนะก็ขอให้ไปซ่อมแซมให้ดีนะคะการเงินต่อเติมบ้านไว้ด้วยนะคะในเรื่องความรักคนโสดเดือนนี้คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะเพียงแต่ว่าตัวคุณก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะฉันยังไม่อยากมีฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครฉันก็เลยขอคุยไปเรื่อยๆดีกว่า คุยกับทุกคนแต่ไม่ลงหลักปักฐานกับใครสักทีเนาะดังนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะคุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในเรื่องการ เรื่องทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะคุณต้องเลือกคนรักที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเหมาะกับคุณและเข้าใจวิถีชีวิตของความเป็นคุณเพราะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายมากราศีมีนแล้วเวลาคุณรักใครคุณก็จะลืมเขายากนะคะคนโสด จริงๆตอนนี้คุณก็ยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าเลยด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมีน ก็ขอให้คุณค่อยๆปล่อยวางไปนะคะจะช่วยให้คุณน่ะ มีความสุข กับชีวิตในทุกๆวันมากขึ้นคนโสดต้องบอกว่าถึงแม้คุณจะยังไม่ลืมแต่เดือนนี้คุณทำตัวหลั่นล้ามากเลย นะก็ขอให้มีความสุขมากๆในเรื่องความรักคุณเลือกได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยเพราะคนที่เข้ามาเนี่ย ก็ เป็นคนที่ดีมีเสน่ห์แต่ก็บอกได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวเช่นกัน นะคะ ก็คุยคุยกิ๊กกิ๊กกักกักเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเพราะว่าคุณไม่ได้คบกับเขาแต่เขาก็มีเพื่อนของเขาเอ๊ะยังไง <laughs> ลองศึกษากันดูนะคะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณจะตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ได้อย่างเด็ดขาดมากขึ้นเนาะหลังจากที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับเรื่องความสัมพันธ์นี้มานานพอสมควร ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะจบและคุณไม่เอาแล้วในความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในแบบไหนก็เป็นเรื่องดีกับตัวคุณมากเพราะคุณจะสามารถ move on ไปได้เร็วและคุณจะเจอคนใหม่ที่เข้ามาได้ดีมากขึ้น นะคะ คุณจะมีความน่ารักสดใสแล้วคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะจากใบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่คนมีคู่แล้วของชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนนี้นะคะคุณจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะแต่ก็ต้องให้ระวังนะคะเรื่องการ คิดมากขี้ระแวงวิตกกังวลของตัวคุณกับคนรัก ที่จะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ หากคุณรู้สึกว่า ไม่โอเคในเรื่องอะไรก็คุยกันดีๆด้วยความชัดเจนจะช่วยให้คุณน่ะ เข้าใจกันได้ง่ายมากกว่าอย่ามัวแต่คิดไปเองก่อนนะคะไม่อย่างนั้นแล้วนะจะทะเลาะกันเปล่าๆนะคะหากคุณคิดที่จะเปิด ใจ หรือเปิดให้มีคนอื่นเข้ามาในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง คุณสองคนขอให้คิดให้ดีๆเพราะถ้าเกิดคุณตัดสินใจผิดพลาดแล้วปุ๊บนะ จะไม่สามารถเดินย้อนกลับมาขอคืนดีใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ไม่มีใครอยากมีความรักแบบเรา 2-3 คนนะก็ ขอให้ทบทวนให้ดีๆนะคะระวังการเชื่อคนง่ายเกินไปในเรื่องความสัมพันธ์ ที่จะทำให้เกิดปัญหาแตกแยกจนถึงขั้นเลิกลากันได้ด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ เนาะ มีคนพยายามแย่งคนทำลายยุยงความสัมพันธ์ของคุณก็ต้องหาหลักฐานให้ดีนะคะเข้มแข็งอดทนเป็นบททดสอบของคุณสองคนนะว่าจะจับมือกันได้แน่นพอมากแค่ไหนนะคะอ่ะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาราศีมีนระบบน้ำในร่างกายนะคะที่ต้องระวังเลย เพราะว่า คุณน่ะจะมีความเครียดเยอะจนทำให้ระบบน้ำในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ การที่ทำงานหนักนอนน้อยพักผ่อนไม่พอ ส่งผลให้ระบบแปรปรวนได้นะคะหากคุณ ไปในพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรก็ตามป้องกันตัวเองให้ดีนะคะเพราะคุณมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะติดโควิดได้ ด้วย ก็ขอให้ป้องกันระวังตัวให้ดีอย่า ทำตัวหลั่นล้าแบบว่า เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกเนาะไปตรงนี้แค่นี้เองนะคะง่ายๆไม่เป็นไร แค่ประมาทนิดเดียวนะคะบอกได้เลยว่า คุณนะติดโควิดได้ง่ายๆเลย เพราะเดือนนี้นะมันเป็นดวงที่แบบคือมันมีไพ่ที่ไม่ดีมา1 2และเดือนนี้ร่างกายของคุณก็ไม่ค่อยที่จะดีด้วยนะ ไหนจะระบบน้ำระบบความรู้สึกในร่างกายอีกที่ไม่ค่อยโอเคนะมันก็จะยิ่งทำให้ตัวคุณอะ โดนรับสัมผัสอะไรที่แบบ ไม่ดีเข้ามาได้ง่ายมากนะคะก็ขอให้ระวังให้ดีๆไม่อยากให้มีใครเป็นเนาะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณก็มีสิทธิ์ที่จะติดด้วยนะคะดังนั้นแล้วก็เตือนท่านให้มากนะคะ ว่าเรื่องนี้ต้องระวังนะคุณเป็นห่วงนะคะ อีกเรื่องก็คือความอ้วนนะคะ เพราะว่าคุณกินอะไรไม่ระวังแล้วคุณก็ไม่ได้ลุกขึ้นมา ออกกำลังกายนะ ก็ขอให้คุมอาหารให้ดีนะคะระบบสายตาระบบกระดูกที่จะมีปัญหาปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ ก็ขอให้คุณนะคะแก้ไขมันให้ดีเปลี่ยนท่านั่งให้มากๆนะคะและหมั่นทำอะไรด้วยความระมัดระวังจะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะชาวลัคนาราศีมีนสุขภาพมีร่างกายเดียวนะคะอะไรไม่มีนะคะ รักษาสุขภาพไว้ก่อนคุณจะมีอายุที่ยืนและสามารถทำกิจกรรมอะไรที่มีความสุขกับคนในครอบครัวและตัวคุณเอง และคนรอบข้างได้มากขึ้นที่คุณรักนะคะ เรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้า แห่งความรู้ และพลังงานต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะไม่ว่ายังไงนะคะคุณต้องฟังเสียงจิตใจภายในตัวเองมากๆคุณเจอความขัดแย้งอะไรมานะคะเสียงภายในของคุณพลังใจของคุณจะเป็นสิ่งที่กำหนดตัวคุณได้ดีที่สุด ดวงดาวโชคชะตาทั้งหลายอยู่ในมือตัวคุณเองตัวคุณเป็นคนที่กำหนดชีวิตของคุณเองนะคะไม่มีใครกำหนดชีวิตคุณได้นอกจากพลังงานในตัวคุณและตัวของคุณเองนะคะดังนั้นนะคะเรื่อง จะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามานะบอกได้เลยว่าจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องที่เซอร์ไพรส์ของคุณน่ะ กำลังจะเข้ามาแล้ว และเป็นเรื่องที่ดีด้วย expect A nice surprise นะคะ เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ คุณลงมือหวังอะไรไว้เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนไหนดูสิอ่ะอีกใบหนึ่ง ออกจากเรื่องราวที่ไม่ดีออกจากเรื่องราวในแง่ลบนะคะทุกอย่างที่คุณกำลังเป็นอยู่นะอย่างที่ไพ่บอกนะ ตัวคุณเป็น5ไม้เท้าด้วยนะคะและอย่างจะยังมี10ไม้นะแล้วไหนจะมี10ดาบอีกเห็นไหมคะตัวเองก็เป็น5ไม้แบบนี้นะก็จะยิ่งทำให้คุณนะ เศร้าใจได้สร้อยได้ง่ายๆนะคะถ้าอะไรที่มันไม่ดีหรือเจอปัญหาวุ่นวายมากนักหลบหนีจากเรื่องราววุ่นวายจากโลกภายนอกให้เวลากับตัวเองได้คุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะจะทำให้คุณน่ะล้างพลังงานที่ไม่ดีแล้วก็ได้เจอเรื่องราวใหม่ๆอะไรเข้ามาอีกเยอะนะคะ เรามาดูกันว่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรคุณอีกคะชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนนี้นะคะ ใบแรกนะคะ เรียนรู้ให้มากๆนะคะไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำเรื่องอะไรก็ตามนะชาวลัคนาราศีมีนเรียนรู้ค่ะและกล้าที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นนะคะใบที่2นะคะทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ว้าวเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลยเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลยที่ท่านบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยใบนี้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  ให้ชาเรื่องใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องอะไรสักอย่างคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ใบสุดท้ายนะคะเยียวยานะคะ healing นะคะ healing ทั้งข้างในตัวเองและคนรอบข้างนะคะจริงๆชาวลัคนาราศีมีนคุณเป็นคนที่ น่ารักคุณเป็นคนที่ใจดีและคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการดูแลเยียวยาผู้อื่นนะ ดังนั้นแล้วนะคะนอกจากจะเยียวยาผู้อื่นแล้วต้องเยียวยาตัวเองให้เป็นด้วยนะคะเยียวยาตัวเองให้เป็นมีพลังงานในการเยียวยาและส่งมอบความปรารถนาดีให้กับ คนรอบข้างและตัวเองก็จะทำให้ตัวคุณ เจอเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะช่วยเหลือแบบไม่มีเงื่อนไขช่วยเหลือแบบไม่หวังอะไรตอบแทนจักรวาลรับรู้และทุกอย่างจะส่งกลับเข้ามาให้ตัวคุณเองเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะคะเรามาดูกันว่านางฟ้าแห่งการเงิน และ ความอุดมสมบูรณ์การงาน ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้บ้างนะคะเลือกบริโภคนะคะ เนาะไพ่บอกเลยว่าให้คุณเลือกบริโภค เลือกที่จะตัดสินใจซื้อในสิ่งที่ดีๆให้ตัวคุณเองนะคะเลือกนะคะเลือกให้ดีอย่าตามใจตัวเองนะ อย่าซื้อทุกอย่างนะคะไม่อย่างนั้นแล้วนะคุณจะมีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะ ซื้อสิ่งที่เหมาะสมซื้อสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรสวยก็ซื้อนะ อ่ะ 2กล้าที่จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยท่านรับรู้ได้นะคะ เบื้องบนรับรู้ได้จักรวาลรับรู้ได้ และเดี๋ยวท่านน่ะ จะ ตอบสนองความปรารถนาของคุณด้วยตัวคุณเอง นะคะ จะเข้ามาเองนะจ๊ะเมื่อถึงเวลา แล้วก็ไปเคลียร์หนี้นะคะ เคลียร์หนี้ให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้เรื่องความรู้สึกดีเรื่องคำขอบคุณหนี้เงินหนี้อะไรก็ตามที่คุณเคยช่วยเหลือเขาหรือเขาช่วยเหลือคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ตอบแทนเขาเลย คุณก็เอาไปให้เขาซะนะคะ คุณจะได้แบบว่า มีความสุขในใจที่คุณได้ทำปลดล็อกสิ่งที่ตัวเองค้างไว้ และหนึ่งในนั้นก็คืออย่าลืมเคลียร์หนี้ตัวเองนะคะหนี้ในใจตัวเองที่คุณกำลังรู้สึกติดอยู่ ในเรื่องความรู้สึกในเรื่องราวต่างๆ ที่ตัวคุณได้เคยเผชิญหรือฝังใจเอาไว้ตั้งแต่ในวัยเด็ก นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความสุขมากๆ ค้นเจอปัญหาภายในใจตัวเอง และเจอจิตวิญญาณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนำทางให้คุณไปสู่ ความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง ที่เจอไปได้อย่างเข้มแข็งและ กล้าหาญ ขอให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ปลอดภัยจากโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ